สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ระยองเหมือนเดิมครับ อยู่ที่อู่ช่างออดระยอง พามาดู NPR 120 ครับ แต่หัวใจเป็นฮีโน่ นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ อยู่กับเสียเท่เหมือนเดิมรถเสียเท่ ทางนั้นเขากำลังจูนวิบากพี่เกียรติอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เห็นรถวิบากไม่ได้เลย อันนี้หัวเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมเสีย
เปลี่ยนใหม่ครับ
หัวเดิมไปไหนขายแล้ว
ขายไปแล้วเปลี่ยนนานแล้วหัวนี้ก็เปลี่ยนมาหลายปีแล้ว
นี่นะครับ เครื่องยนต์ jo7e วางอยู่ในตัวของ NPR เชสซีของ NPR นะครับ โอ้โห หม้อน้ำมีเนียมเปลี่ยนใหม่
ด้านหน้าก็เปลี่ยนใหม่
ไล่อะไรมั่งเนี่ยที่เสริมมาคืออะไรเจาะแป๊บอะไรเสีย แป๊บลมเหรอ
แป๊บน้ำพี่
เอ้ยน้
นี่ใส่กระเป๋าน้ำ
ำมาเลี้ยงปั๊มลม
นี่น้ำนี่เลยพี่
อ๋อนี่นะ
ใช่กระเป๋าน้ำแบบ10 ล้อไง
ก็คือใส่กระเป๋าให้มันไหลลงไปในนี้เลยไม่ได้เข้า
ครับ หม้อพักน้ำไง
ที่จริงอ่ะเขาต้องเข้านู่นไม่ใช่เหรอ
นู่นไงก็เข้านู่นด้วยเห็นไหมมีเส้นเล็กน่ะสองสาย
อ๋อ ก็คือเส้นนี้แล้วก็เส้นนี้ทำไมต้องเจาะเข้าตรงนี้ ให้มันวนเหรอ
ใช่พี่
เส้นใหญ่ไง
เส้นใหญ่อันนี้เส้นใหญ่
มันมีสองเส้นเหรอ
สามเส้น
หม้อพักเนี่ยสามเส้น
สามพี่
หนึ่งสองสามโอ้สามเลย อีกเส้นหนึ่งไปไหน
ไปลงฝั่ง
โอ้แกเดินครบทุกอันเลย ปกติเขาจะอุดไว้แกเดินครบหมดเลย ถ้าเป็นช่างมันบ้านเขาก็คือเดินไอ้นี่จิ้มเขานั่นใช่ไหมตรงเซ็นเซอร์นะ แต่แกก็
อันนี้ถอดพวกอันนี้ออกไงอะไรนะ EGR มันเลยโล่ง
โล่งๆเลย EGR แล้วก็ไอตัวแป๊บนี่คือตรง EGR เหรอตรงเนี้ย
น่าจะใช่พี่ยัง
ใช่ จะต้องอุด
เหลือเก็บ
ต้องอุดอีกก็ดูเป็นโล่งๆนะโล่งขึ้นเยอะเลยปกตินี่จะรกมาก
ครับพี่แน่นไปหมดอะข้างหน้า
มองแทบไม่เห็นเสื้อเลยอะเสื้อของตัวเครื่องอะ นี่นะครับวางแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา6 speed แล้วก็มีโอ้โหพิเศษอีกแล้ว slow ของอะไรเนี่ยลูกเบลเลอร์เลย
อันนี้สโล210มั้งพี่
โอ้โหอยู่ห่างจากพื้นแค่เท่าไหร่เองเนี่ย30 เซน มันจะไม่ลากเหรอเสีย
ไม่ได้พี่สูงกว่าเสื้อผ้าอีก
มันอยู่ตรงกลางรถนะอย่าลืมมันอยู่กลางรถนะถ้าเกิดค่อมคันนานี่
อันเก่าผมก็อยู่ประมาณเนี้ยอันเก่าเครื่องเก่าอ่ะ
เหรอ แต่ดูเด้ มัน ดูป๊อ นี่ขนาดยกสูงแล้วเนี่ย ถ้าต่ำลงมาอีกก็น่าจะลากพื้นอ่ะ เป็นของ10 ล้อเหรอ
ใช่ครับสโล210มั้งพี่
อันนี้ช่างหรือใครเป็นคนตั้งมา
ก็เนี่ยแหละครับที่อู่เนี่ยครับ
ช่างออด เฟื่องท้าย
ตอนแรกไม่ได้อยู่ตรงนี้ตอนแรกมันอยู่ข้างหน้านี่วางเครื่องมา
มันแทบที่จะเป็นฮีโน่ทั้งคันแล้วเนี่ยเฟื่องท้ายก็ฮีโน่ มันเป็นแค่ตัว
คาน หน้าก็ยีโน่
อ๋อชุดนี้ฮีโน่หมดเลย ชุดเพลากำลังนี่ฮีโน่หมดเลย จากเครื่องลงมายันนี่เลยฮีโน่หมดเลย
เหลือแต่หัว
เหลือแต่หัวกับเชสซี กระบอกก็เป็นหัว6 ตัน ตอนนี้ยังไม่สตาร์ทเครื่องยังไม่ได้เพราะรอเก็บสายไฟแล้วก็รายละเอียด ส่วนจิฟฟี่นี่น่าจะเป็นของเดก้า ถังจิฟฟี่ชุดจิฟฟี่น่าจะเป็นของอีซูเดก้าครับดูง่ายๆเลยตัวนี้นี่ FRR อันนี้ติดมาตั้งแต่แรก
ครับนานแล้ว
เครื่องเดิมเป็นเครื่องอะไร
ก็เครื่อง115 120เนี่ย
แต่แปลงเป็นจิฟฟี่
ใช่ครับใส่ ไอ้นี่ไงปั๊มลมใช่แปลงปั๊มลม10
ปั๊มลมแยก
ล้อใส่ไป
แปลงปั๊มลมแยก10 ล้อใส่ไป ตอนนี้คือดีดหัวขึ้นกี่นิ้วเสีย กล่องสังเกตดูกล่องนะ
นั่นนะพี่
ผมว่า10 เซนนะเนี่ยกล่อง2 กล่อง
<laughs> สองกล่องเลยด้วยนะ
2 กล่อง10 เซนนะครับนี่ น่าจะ10 เซน
ไอ้กล่องแรกเครื่องเดิมไงแล้วกล่องสองก็ยกเพิ่มมาอีก
อ๋อก็คือ
มันติดหม้อน้ำมันสูง เหมือนขยับหนีแต่เวลาเครื่องสะบัดมันก็โดน
โอ้โห ดูแท่นหม้อกรองครับใหญ่อลังการมากเหล็กหน้า5เลย โอ้ช่างออดนี่เขาเก็บรายละเอียดดีนะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ กันชนนี่ก็เป็นกันชนมากับหัวเหรอ
ไม่ใช่พี่ซื้อใส่ใหม่
มันของรุ่นอะไรของรุ่นนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ของรุ่นนี้พี่
โอ้สวยดีนะ สวยดีสวยดีนี่มาดูทางนี้ เทอร์โบ ชุดเทอร์โบ วางได้สวยพอเอา EGR ออกนี่โล่งเลยเนาะ
ครับ
ดูเหมือนเครื่องเล็กๆเอง เผลอๆเนี่ยบล็อกเครื่องมันน่าจะเท่าๆกับพวก6 6BD 6BG ความยาวมันเนาะ ไม่หนีกันนะถ้าเอาพวก EGR ออก
ตอนแรกมาใหญ่ ก็คือมา
ใหญ่เบ้อเร่อเลยพอถอดนั่นถอดนี่ออกดูเล็กลงไปทันที นี่ก็เป็นนี่ฮะขากองนะ ทำมาตรฐานมากนี่แข็งแรงนะครับเนี่ย กรองอากาศใส่นี้ตั้งใส่นี้มันถึงจะไม่สั่น
ใส่กองเมกา
แล้วก็ใส่ตัวดักน้ำถัง น้ำมันเลด อันนี้คือรถเข้าไร่ใช่ไหม
ครับ
<laughs> รถเข้าไร่ครับเนี่ยถังเลด แต่เวลานั่นเราก็ต้องไปเอาสินค้าจากไร่ก็ไปจอดอยู่ที่ลานขายใช่ไหม
อันนี้ไล่แถวนี้ทุกในไล่เสร็จก็ไปลงเลยไม่มีติดคิวพี่
ไม่มีติดชิว
แถวนี้ไม่มีติดคิว แถวนี้วิ่งออกจากไร่ลงได้เลย
แล้วเราแปลงเครื่องอย่างเงี้ย สมมติว่าเราแปลงเครื่องอย่างเงี้ยเป็น common rail หน้าปัดเรือนไมล์เราได้แปลงไหม
อันนี้ไม่ต้องทำพี่
ใส่เกียร์แยกเหรอ
ไม่ได้ใช้อ่ะก็มันจะเป็นไรพี่
อ๋อไม่ได้
เดี๋ยวไฟ engine ไปขึ้นจากพวกไฟเบรกไฟอะไรอ่ะ
ช่างเขาต่อได้
ไม่วัดรอบไว้อะไรไม่ใช้
ก็ไม่ยังไม่ได้คุยกับช่างเลยแต่ไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ซื้อเรือนไม้อะไรมา
น่าจะเอาเดินไม้มายัด
แต่อันนี้มันน่าจะต่ออันนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
ของ 4HK นะเอ้ยไม่ใช่ของอะไร
อันนี้ไม่รู้มันเป็นของความเร็วหรือเปล่า
เครื่องคอมมันเร็วไหมเสียดูหน่อย
ไม่แน่ใจ
โอ้ยตัวนี้น่าจะเป็นคอมมันเร็วแล้ว
แต่อันนี้พวกนี้แปลงหมดแล้ว คันเร่งไฟฟ้าหมดแล้ว ผมก็ไม่รู้มันความเร็วป่ะ
น่าจะเสียน่าจะตอนนี้น่าจะอยู่ในเครื่องคอมมันเร็ว อยู่ในเครื่อง4JJ อ่ะ ตัวเนี้ย น่าจะได้น่าจะแมทชิ่งกันได้ครับ
ไอเรื่องไฟไม่ต้องห่วง
ดูท่อเทอร์โบ มันต้องไปตามรูปตามอันนี้มันเนาะตามทรงมันเนาะ
ครับ
หักไปตามนี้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  ช่างแก
ท่ออินเตอร์ก็ของเดิมเลยนะ
หักเฉพาะมุมของ ท่อหม้อน้ำ
ครับ
สุดยอดสุดยอดโอเค ที่อู่นี้ก็มีรถหลายคันอยู่นะที่น่าสนใจหนึ่ง ซูโม่ นี่เครื่องอะไรดึกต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 ึกเลย
K13
K13 แล้วก็ล็อกกี้ ตัวนั้นก็
K13
จัมโบ้เหมือนกัน
K13
K13 นู่นก็
อันนู้น P11
P11 เหมือนของพี่เกียรติเลย P11 มีรถน่าสนใจหลายคันแล้วก็กำลังปั้นขึ้นอีกหนึ่งคันได้รถไถน่าสนใจมากพี่เกียรติพาไปดูหน่อย พี่เกียรติ พามาดูรถไถคันนี้หน่อย นี่ โอ้โห
นี่เขาดันสนามเขา
ฮะ
เขาจะไปดันสนามวิบาก
อ๋อเอาไว้ใช้ไปดันสนามวิบาก
ใช่ของพี่สม พัทยา
เมสซี่ สองเผา ดูเทอร์โบแปลงใส่ใหม่ใช่ไหมพี่เกียรติเนี่ย
ใช่
เพิ่งจะใส่เทอร์โบใหม่ อ๋อ เดินขึ้นมาอย่างนี้เลย โอ้โหขั้นเทพครับ เมสซี่เอาอันนี้ใส่ อ๋อนี่ control ใบมีดแบบใหม่ เอ้าแบบนี้ก็ work ดีเนี่ย control ใบมีดอ่ะนี่เดี๋ยวดิ เอ้ามันเป็น control ของอะไรทำไมดีแท้นะทำขึ้นมาเองด้วยนะ ทำขาขึ้นมาเองนะครับเนี่ย ทำขายึดขึ้นมาแล้วก็เป็นตัวเตะ control ช่างออดนี่ไอเดียแกไม่ธรรมดาจริง แกไม่อยู่แล้ววันนี้
จะไปกินข้าวมั้ง
เอา
พ่อไปไหนวะเอิร์ธ
ดูกองดูอะไร โอเค เราก็จะเดินทางไป ดูรถแต่งๆกันหลายคัน อันนี้รถเจ้าของอู่ครับ
เขาไม่ได้ไปกินข้าว
ไปขึ้นเขา
ไปขึ้นเขาไปขี่รถ
ไม่ชวนพี่เกียรติเลย ให้ขับรถขึ้นเขา คันนี้โอเวอร์ฮอน นี่ครับโอเวอร์ฮอนใหม่ สุดยอดนี่คือ เขาเรียกว่าหัวใจหลักของรถที่นี่ครับอู่ช่างออด
นี่ครับลูกพี่ผมนะ
ระยอง นี่ครับลูกพี่
ช่างใหญ่ผมเลยครับเนี่ย
ใช่ไหม สุดยอดเลย
นี่ลูกชายช่างอ่อน
เดี๋ยวพี่รอทำเครื่องพี่เกียรติด้วยนะอีกไม่กี่วันหรอก
ครับได้เลยครับ
<laughs>
เตรียมอุปกรณ์ไว้ผมแล้วบอกเมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่ล่ะ
เดี๋ยวให้ดันกับเสียเท่ดันไปดันมาเดี๋ยวก็ได้ลากมาไม่ได้ขับมาหรอกได้ลากมาแน่ <laughs> โอเค จัดไปครับแน่นๆทุกคันนะครับรถที่อยู่ทางนี้โซนนี้แน่นๆเลย ไม่รู้ว่าจะแน่นไปไหนเครื่องก็แน่นอุปกรณ์ก็แน่นครับ โอ้โหกระบะนี่ตั้งหลายปีนะทรงเนี้ย กระบะแบบเนี้ย
นี่รถช่างเองเลยนี่กระต่อกระบะเองเลยเนี่ย
อ๋อในจากต่อที่นี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
เวลาวิ่งก็ไปวิ่งด้วยกันเนี่ยนะใช่ไหมเสีย สุดจัดไปเลยเนี่ยผมกระบะทรงนี้มันนานแล้วนะ พี่เกียรตินานหรือยังเนี่ย
นะ
กระบะทรงเนี้ยนานยัง
โอ้ลูกนี้นานแล้วอันนี้น่าจะเตรียมรุ่นเป็นรุ่นแรก
แรกๆเลยอะ ทรงเนี้ย โอเค
23ก็23ก็เนี่ย
ไหน
23ก็รออยู่เนี่ย
ไม่ใช่ทรงนี้ไม่ใช่ E
ไอ้38
ไม่ใช่ E 3ถ้าฝาสูบทรงนี้ไม่ใช่ถ้า E 3มันจะเรียบ
นี่เครื่องบ้านเราเลยเนี่ยพี่
อ๋อ
ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะ ใช่เป็นไม่ลอย
เฮ้ยนี่ P11 หรือเปล่า เออ P11
ที่เรียน38บ้านเรา
ขายแล้วครับ ขายให้พี่เกียรติแล้วครับ รอเอามารอให้พี่เกียรติแล้ว <laughs> โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมอู่ช่างออดมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวมาเรื่อยๆครับเจอกันคลิปหน้านี่ ที่เด็ดก็คือกำลังจะขึ้น เดี๋ยวไปดูหน่อยพี่เกียรติพาไปดูหน่อยกำลังจะขึ้นคืออะไร เนี่ยเชสซีเนี่ยเชสซีที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ เห็นใส่ยางไว้หนึ่งเส้นแล้ว เขาจะใช้ยางตัวนี้ใช่ไหม นี่เขาใส่ไว้หนึ่งเส้นนี่ <laughs> ใส่ยางไว้หนึ่งเส้น ตัวนี้ต้องเป็น HINO แน่เลย
ฮีโน่ครับ
เสื้อเผา HINO โอ้นี่แกเก็บงานตั้งแต่ทางนี้เลยขึ้นไปเลยใช่ไหม
จ้า ใช่
ทำทรงทำสีไว้เลย โอ้คันนี้จะยกเป็นอันนี้ไหมจะยกขึ้นเป็น S700 ไหม
เมกา
เมกา ถ้ามีโอกาสจะเดี๋ยวมาตามให้ ปั้นขึ้นอย่างนี้เลยนะเครื่องก็น่าจะเครื่องตัวนั้นแหละ
อีกคันหนึ่งอันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งโอ้โห
เจ้าของมีหลายคันหลายตัว
โอ้โห อ่ะเจอกันคลิปหน้า
นี่ก็รอเครื่องรอหัว
ตัวนี้นะรอเครื่องรอหัวจากญี่ปุ่น
ไม่ได้อะเขากำลังเก็บสีอยู่ครับ
อ๋อเอาไปทำว่างั้นเอาอันเดิมไปทำ
ไม่ได้เดิมเขาซื้อรถมาอีก
ซื้อมาอีกแล้วก็เอามา
ซื้อมาอีกคันหนึ่ง
มาทำ
เนี่ยเขาซื้อรถมาสองคันมารวมเป็นคันเลย
สติกเกอร์นี่ตั้งนานแล้วนะพี่เกียรติเนี่ย B&T Super Truck ระยอง ของเสียบลู Super Truck
อันนี้ก็รถใกล้บ้านเสียบูแหละ
โอ้ยส่วนมากคนทางเนี้ยไม่ค่อยทำสีหัวเลยเนาะ ดูดิอันนี้ก็ตั้งแต่แรกๆเหมือนกันนะเนี่ย30 ปี30 กว่าปีใช่ไหม ดูสติกเกอร์จน <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยใช้รถทางเนี้ยสุดยอดสุดยอดยอมรับเลย
อันนี้เบรกสี่ลมยิงนะสี่ลูก
ทนมาก 4 ลูกเลยเหรอ
แต่ละเนี่ย
โอ้โห
สี่ลูกยิง
ล็อกคนละเพาเลย โอ้โห ของพี่เกียรติกี่ลูก
ของ
ลูกเดียวเบรกไม่ค่อยอยู่
สี่ลูกกันตอนนี้เหลือสาม เสียไปลูก
ขนาดนั้นนี่ขับเป็นร้อย
เพราะคู่หน้าเป็นเบรกแห้งก็เลยเสียไปลูกนึง
โอเคครับผมปะเราเดินทางไปดูรถหล่อๆกัน ผมจะพาให้เสียเท่เนี่ยพาเก็บรถหล่อๆกับพี่เกียรติที่ไหนมีรถหล่อๆเราจะไป นี่อาจจะไปฮะมาปูด้วยครับไปซื้อปลายท่อผมจะไปซื้อมาใส่เจ้าดราก้อนบอล โอเคครับออกเดินทางกันต่อครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ